การแนะนำกันนี้ไม่ใช่สอนกันในแนวนักธรรมตรีเสมอไป คือแนะนำกันในฐานะในฐานะผู้ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ถ้าด้านนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก เขาสอนกันเพียงแค่สอบไล่ในสนามหลวงได้เท่านั้น ได้แล้วก็แล้วกันไปโยนทิ้งผลุง เจนว่าท่านที่ได้นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก ดีไม่ดีกำลังบวชอยู่นั่นแหละ เป็นขโมยตัวยง ทำลายศักดิ์ศรีของพระศาสนาอย่างไม่เลือก กลายเป็นขโมยตัวแก่นลักทั้งเพศลักทั้งวัตถุทำลายความดีของพระศาสนาเยอะแยะ ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะเขาเรียนกันแค่สัญญา ไม่ใช่เรียนเพื่อหมายด้วยปัญญาและไม่ได้ปรารถนามรรคผล แต่ว่าการที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนฟังในที่นี้ เราสอนกันในแนวแห่งการปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าใช้แต่สัญญาความจำอย่างเดียวให้ใช้ปัญญาด้วย จะได้ช่วยตนให้พ้นทุกข์ เพราะเราศึกษากันเพื่อความสุขไม่ใช่ศึกษาในการหาลาภหาผลหาผล และตอนนี้ไปก็จะว่ากันทั้งหมดที่สามอีกจบหมวดที่สามกันเพียงแค่นี้สำหรับหลักสูตรนักธรรมตรี แต่ว่ายังไม่หมดหมดสี่หมดห้ายังมีถมไป ตอนนี้ไปท่านเรียกหัวข้อว่าสามัญลักษณะมีสามอย่าง ท่านขยายความมาอย่างนี้คือลักษณะที่เสมอกัน แก่สังขารทั้งปวง เรียกว่าสามัญลักษณะ ไตรลักษณะก็เรียกแจกเป็นสามอย่างอย่างนี้ ไตรลักษณะไตรแปลว่าสามก็หนึ่งอยิอนิจจตา ความเป็นของไม่เที่ยง สองทุกขตาความเป็นทุกข์ สามอนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตน ฟังดูให้ดีนะ ที่แล้วมาเราฟังกันถึงบุญกิริยาวัตถุแล้วก็ก้าวเข้าไปหาพระนิพพาน ตอนนี้มาไตรลักษณญาณเรียกไตรลักษณะ ไตรลักษณญาณแปลว่ารู้ไตรลักษณ์ นี่เรียกสามัญลักษณะ เรียกว่าลักษณะที่มันเหมือนกันมันเสมอกัน สามัญแปลว่าเหมือนกัน ไม่ว่าใครก็มีสภาพเหมือนกัน คือหนึ่งอนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยง คำว่าเที่ยงหมายถึงว่าการทรงตัว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยกรณีทั้งปวง สมมติว่าคนเที่ยง เมื่อเขาคลอดลูกมาวันแรกเท่าไรมันก็ทรงเท่านั้นนะมันเที่ยง ต้นไม้ปลูกวันแรกโตเท่าไรมันก็โตเท่านั้น เป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายก็ตามที่มันมีการเคลื่อนไป มันเรียกกันเรียกกันว่าไม่เที่ยง แล้วก็มองหาความเที่ยง ความเที่ยงตามที่เราคิดนะ ที่เราคิดว่ามันเที่ยงก็คือว่าถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ต้องทรงตามที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการก็คือคน ต้องการความเป็นหนุ่มเป็นสาวสมบูรณ์ แล้วก็ต้องการให้มันทรงอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิต หาได้ไหมล่ะ หาไม่ได้สิ เปล่งปลั่งตึงเต็ง ตึงเต่งสมบูรณ์กันชั่วขณะไม่ช้าก็ย่อหย่อนหดเหี่ยวไปตามๆกัน สำหรับบ้านเรือนโรง เมื่อปลูกดีแล้วใหม่ๆมันสวยสดงดงาม แต่ได้ว่าไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่ ก็จะพบกับการสลายตัวคือค่อยๆพังไปทีละน้อยละน้อย มันมีอะไรเป็นปกติบ้างมันมีอะไรเที่ยงบ้าง เป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในสิ่งที่มีชีวิตก็ดีสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ดีมันไม่เที่ยง นี่เราว่าไม่เที่ยงตามความรู้สึกของเรา แต่ได้ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเรียกว่ามันเที่ยง นี่อย่าหาว่าผมไปเถียงกับพระพุทธเจ้านะไม่ได้นะ คือดูความเที่ยงของมันคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ตามปกติของมันก็คือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีการเสื่อมไปทุกขณะเวลา แล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุด สภาวะของมันจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันเที่ยงของมัน แต่ที่เรียกว่าไม่เที่ยงเพราะว่าเรามีอารมณ์ฝืน ฝืนคิดว่าจะให้มันทรงตัวตามเดิมเพราะผ่องใสยังคนกำลังสวย กำลังหนุ่มแน่นเราอยากจะให้มันทรงอยู่อย่างนั้น อาคารบ้านเรือนสร้างใหม่ๆสวยสดงดงามสีสันวรรณะดีแข็งแรงดี เราอยากจะให้มันทรงตัวอยู่อย่างนั้น ทรัพย์สินทั้งหลายที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก เราก็พยายามใช้แต่ต้องการให้มันทรงตัว อารมณ์เรามันฝืนความจริงอย่างนี้จึงเรียกว่าไม่เที่ยงสำหรับเรา แต่ลักษณะจริงๆของมันเที่ยงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง และผมจะกล่าวว่าชีวิตคืออารมณ์ได้กับจิตใจ มันเที่ยงแต่ร่างกายของเรามันไม่เที่ยง มันเคลื่อนกันไปหาความพังทุกวันทุกวันผลที่สุดมันก็ตาย นี่เมื่อรู้ว่ามันหามันไม่เที่ยงอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะเข้าไปยึดถือ การไม่ยึดถือเราก็ดูหลักมหาปฏิปทานสูตร ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงอย่ายึดถือกายในกายคือกายของเรา จงอย่ายึดถือกายนั้นภายนอก กายภายนอกนะ ได้กายของบุคคลอื่น จงอย่ายึดถือสิ่งใดๆวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเราว่ามันเป็นของเที่ยง ให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มันเสื่อมไปทุกขณะแล้วมันก็พังในที่สุด ใช้ปัญญายอมรับนับถืออารมณ์อย่างนี้ จนกระทั่งจิตเห็นว่ามันเป็นปกติอาการเคลื่อนไปของร่างกายก็ดี การสลายตัวไปของอาคารบ้านเรือนก็ดี ความเสื่อมไปของวัตถุทั้งหลายก็ดีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจิตเป็นสุข อารมณ์ไม่โยกโครงอารมณ์ไม่ดึงดัน ไม่มีคติคิดว่ามันจะเป็นเราเป็นของเราเท่านี้พอแล้ว แต่จิตคิดอย่างนี้จนกระทั่งไม่ยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่างยอมรับนับถือตามกฎของธรรมดา เพียงแค่อนิจจตาตัวเดียวท่านก็เป็นอรหันต์ ไม่เห็นจะยาก ข้อที่สองท่านเรียกว่าทุกขตาความเป็นทุกข์ ตัวทุกข์นี่มาจากอารมณ์ของความโง่ โง่ตรงไหนก็ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรจะเที่ยง ในเมื่อรู้ว่ามันไม่เที่ยงก็ยังจะยึดถือให้มันเที่ยง เป็นเด็กอยากจะเป็นผู้ใหญ่เป็นได้ตามความประสงค์ ถึงความเป็นคนหนุ่มคนสาวแล้วไม่อยากแก่ ดีไหมล่ะ พอความแก่คืบคลานเข้าคืบคลานเข้ามาก็เริ่มเป็นทุกข์ เกรงว่ามันจะแก่แล้วก็ห้ามมันไหวไหมธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้น ร่างกายมีความสมบูรณ์บริบูรณ์พอใจความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมาเป็นทุกข์ เพราะไม่อยากจะป่วย แล้วก็ห้ามมันได้ไหมห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้มันป่วยขึ้นมาความไม่พอใจความปรารถนาไม่สมหวังมันก็เป็นทุกข์ สิ่งที่เรารักเราอยากให้มันทรงตัวก็กฎธรรมดามันไม่มีการทรงตัวมันเป็นอนิจจตา มันเคลื่อนไปมันพังไปมันสลายไปเสียใจว่ามันพังไปแล้ว เมื่อร่างกายของเราจะตายมันนั่งเป็นทุกข์ไม่อยากตาย ชาวบ้านเขาตายตั้งหมื่นตั้งแสนตั้งล้านตั้งโกรธช่างมัน ไม่สนใจไม่เห็นสะเทือนใจแต่พอตัวจะตายญาติจะตายเพื่อนจะตายเสียใจ อาการอย่างนี้ก็เป็นอารมณ์อาการของความทุกข์ทุกข์เพราะทุกข์เพราะความโง่ ถ้าจะบอกให้ผมผมจะพูดผมจะบอกว่าสมน้ำหน้าดีแล้ว ที่มีตาไม่ใช้ตาให้เป็นประโยชน์ มีหูไม่ใช้หูให้เป็นประโยชน์ มีสัญญาความจำไม่ใช้ความจำให้เป็นประโยชน์ มีปัญญาในความคิดไม่ใช้ความคิดให้เป็นประโยชน์ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้คนก็ดีวัตถุก็ดีทรงตัวอยู่ตามปกติอาการอย่างนั้น เขาเป็นอย่างนั้นได้เราทำไมจะคิดว่าเราไม่เป็น มันก็สมควรแล้วนี่ที่ว่าเราจะต้องมานั่งเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ที่หาความสุขไม่ได้เพราะความโง่เป็นปัจจัย นี่ความจริงท่านฟังแล้วจะรู้สึกว่าผมเป็นคนใจร้ายหรือปากร้ายไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ที่พูดนี่นะพูดให้ฟัง ผมไม่เคยอินนังกับคนที่มีความรู้สึกอย่างนั้น เห็นใครก็ร้องไห้ถึงคนตายผมไม่เคยสงสาร เห็นใครก็ร้องไห้ว่าไฟไหม้บ้านผมไม่เคยวิตก เห็นใครก็ร้องไห้ที่เขาพลัดพรากสิ่งที่เขารักพลัดพรากจากไปผมไม่เคยอินังขังขอบ เพราะอะไร เพราะนั่นมันเป็นความบ้าของคนนี่ไม่ได้คิดถึงกฎความเป็นจริง ให้ความเป็นจริงทุกสิ่งที่มันเป็นไปในโลกมันเป็นของธรรมดาตามนั้นเป็นของประจำโลกทำไมเขาจึงไม่คิด ถ้าเราจะไปนั่งร้องไห้ตามเขาสิ่งที่มันสลายตัวไปแล้วเนี่ยมันจะกลับคืนมาไหมมันก็ไม่มีมา ก็เป็นว่าถ้าเราไปร้องไห้ตามเขาเราก็บ้าตามเขาเราก็เลิกบ้าซะดีกว่า เป็นนั้นว่าความทุกข์ที่มันจะเกิดมาได้เพราะความโง่ความยึดความถือ ขอท่านทั้งหลายจงวางภาระคือความทุกข์นั้นเสียก็แล้วกัน ข้อที่สามองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสว่าอนัตตา ความเป็นไม่ใช่ของตน นี่สิ คำว่าไม่ใช่ของตนหมายถึงความไม่มีการทรงตัว จะมีอะไรบ้างมีสภาวะที่ทรงตัวนะ ต้นไม้หรือที่มันแข็งแรง มันจะงอกงามเขียวชอุ่มอย่างนั้นตลอดกาลตลอดสมัยมีไหม ไม่มี ใบที่เขียวมันเป็นใบใหม่ใบเก่ามันร่วงแล้วไอ้ใบที่เขียวๆอย่างนั้นไม่ช้ามันก็เหลืองมันก็หล่นมันก็ร่วง ใบใหม่ไม่เกิดมาใหม่ก็มองดูเขียว แต่ส่วนที่มันเสียไปเรามองไม่เห็น ภูเขาหินที่มีการทรงตัวไม่บินไม่แหวกไม่แหว่งเลยมีไหมไม่มี คนที่เกิดมาแล้วเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่กูลสูงเป็นพระเจ้าพญามหากษัตริย์ เป็นเจ้าคนในคนมีอำนาจหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โต มีวาสนาบารมีใหญ่ที่เว้นจากความตายมีไหมไม่มี เว้นจากความแก่มีไหมไม่มี และในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มีเอาอะไรนะมาเป็นตนเป็นตัวเป็นตัวเป็นตน ที่เราจะพึงบังคับมันได้ไม่มี นี่สภาวะความจริงเป็นอย่างนี้โลกทั้งโลกสิ่งที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดี ไม่มีอะไรทรงตัวอยู่ได้ มันในที่สุดมันก็พังหมด ถ้าจิตใจของเราใช้ปัญญาพิจารณาถึงความซึ้งถึงอารมณ์นี้จริงๆคือมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี วัตถุธาตุก็ดีทั้งหมดมันไม่เที่ยง มันเคลื่อนไปมันเสื่อมไปมันวิ่งเข้าไปหาความตายทุกวัน ถ้าจิตใจของเรามีความรู้สึกอย่างนี้นั้นจะเพียงเป็นขั้นตั้งเป็นเอกคตารมณ์มีอารมณ์ดิ่งโดยเฉพาะ อารมณ์มันก็เป็นสุข เห็นอะไรมันจะพังมันจะสลายคนแก่คนป่วยคนตายก็โอ้คิดว่านี่ธรรมดานะ เราเองกับเขามีสภาพเหมือนกันเห็นคนตายก็มีความรู้สึกว่าไม่ช้าเราก็ตายเหมือนเขา เห็นคนป่วยก็มีความรู้สึกว่าไม่ช้าเราก็ป่วยเหมือนเขา เห็นเขาเขาหมดทรัพย์หมดสินมีภัยพิบัติเกิดขึ้นก็คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมดา สักวันหนึ่งข้างหน้ามันจะเกิดกับเรา เห็นเขาพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็คิดไว้ไอ้ของที่เรารักทั้งหมดไม่ช้าเราก็มันก็จากกัน ถ้าอารมณ์คิดว่าอย่างนี้นั้นอารมณ์ก็เป็นสุข หาความทุกข์ไม่ได้ไอ้เรื่องทุกขตาก็เลยไม่ต้องพูดกัน มาเพิ่งถึงอนัตตาก็เข้าใจแล้วนี่ ว่ามันจะพังอย่างนั้น เป็นว่าทุกข์ไม่มี จิตเห็นว่าอนัตตาไม่มีเห็นแต่เพียงอัตตา อัตตาว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้น หาความทรงตัวไม่ได้ไม่ว่าอะไรทั้งหมด แม้แต่องค์สมเด็จพระบรมสุคตซึ่งเป็นพระพุทธเจ้า พระองค์เป็นอัจฉริยะมนุษย์ก็ไม่สามารถจะทรงตนไม่ได้อัตภาพร่างกายขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็ยังสลายตัว โอ้ยพูดกันอย่างง่ายๆสบายๆว่ากันสามข้อเท่านี้ก็เป็นอรหันต์สบายแล้วไม่ต้องพูดถึงพระโสดาสีทาคาอนาคา เอาสำหรับเรื่องสามัญลักษณะก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ให้ผมพูดแต่มันไม่จบหรอก นี่ไม่ดีผมก็พูดจบว่าไตรปิฎกซะเลยมันก็หมดเรื่อง ขึ้นมาสักข้อเดียวผมว่ายันพระไตรปิฎกจบ จะนี้มาจตุกะคือหมดสี่ จตุกะนี่ครับเราสี่ มีอะไรวุฒิคือธรรมเป็นเครื่องเจริญสี่อย่าง ตอนนี้เห็นจะต้องย่อที่สาม สามอย่างล่อเข้าไปยี่สิบนาที เหลือเวลาอีกสิบนาทีว่ากันไปคนหนึ่ง สัพปุริสังเสวะ คบท่านผู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ที่เรียกว่าสัตบุรุษ สัตบุรุษนะครับแปลว่าคนดีก็แล้วกัน นะ ฟังจำไม่ง่าย สัพปุริสังเสวะคบท่านที่ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจที่เรียกว่าสัตบุรุษ สองสัทธรรมสวนะฟังคำสอนของท่านโดยเคารพ สามโยนิโสมนสิการติตรอง ให้รู้จักสิ่งที่ดีและชั่วโดยบายที่ชอบ สี่ธรรมานุธรรมปฏิบัติ ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมซึ่งได้ตรองเห็นแล้ว นี่ใช้ปัญญา ข้อที่หนึ่งสัพว่า สัพปุริสังเสวะ คบท่านประพฤติ ชอบด้วยกายวาจาใจที่เรียกกันว่าสัตบุรุษ สัตบุรุษใหญ่จริงๆก็คือพระพุทธเจ้า สัตบุรุษเล็กแต่ว่าใช้ได้สมบูรณ์แบบก็คือพระอรหันต์ เราคบท่าน คำว่าคบก็หมายความว่าประพฤติตาม คบค้าสมาคมนี่นะประพฤติตาม เลือกคบอย่าไปคบไอ้คนละยำละยำ ไอ้พวกที่ห่มผ้ากาสาวพัส แต่ว่าไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเนี่ยมันเปรต จะไปนึกว่าพวกห่มผ้ากาสาวพัสเป็นสัตบุรุษเสมอไปอย่าเชื่อ ผ้ายังติดลาภติดยศติดสรรเสริญติดสุข ยังเมามันอยู่ในกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นั่นมันสัตว์นรกไม่ใช่สัตบุรุษ คนที่จะคบจริงๆก็หนึ่งคบพระพุทธเจ้าเป็นอันดับแรก เพราะว่าพระพุทธเจ้าดีไม่มีที่ติไม่ได้หมายถึงขันธ์ห้านะ หมายถึงความประพฤติการทรงธรรมของพระองค์ หรือแต่หาพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็หาพระอรหันต์ พระอริยเจ้าที่มีความสำคัญจริงๆพูดไม่ผิดก็คือพระอรหันต์ แต่ที่ท่านพูดไม่ผิดก็ต้องพูดตามพระพุทธเจ้านะความเข้าใจของท่านบางอย่างผิด แต่ที่ถูกจริงๆก็คือการตัดสังโยชน์หมดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ตอนนี้ไม่ผิดแน่ ถ้าไปย่ำกันเรื่องกิเลสพระอรหันต์ไม่ผิดพระโสดาสกิทาคานาคายังพลาดเพราะท่านยังไม่จบ ถ้าจะเรียนก็เรียนกับคนที่จบ ถ้าเวลานี้หาพระพุทธเจ้าขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าไม่พบ หาพระอรหันต์ไม่พบเราก็ต้องหาพระพุทธเจ้าสิ หาพระอรหันต์ไม่ได้หาใครก็ไม่มีใครบอกว่าใครเป็นอรหันต์ นี่เราก็ต้องคบใครต้องคบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเขาว่านิพพานไปแล้วผมไม่เชื่อ ผมเชื่อว่าเวลานี้พระพุทธเจ้ายังอยู่กับเรา ท่านฟังผมพูดแล้วก็จำมาให้ดีนะ ดีไม่ดีใครเขาด่าท่านก็เด็กมันจะไปโกรธเขา พระพุทธเจ้าเวลานี้ยังอยู่กับเราพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน ที่ก็เรียกพระพุทธเจ้าเขานิพพานนั่นจริงนิพพานแปลว่าดับดับจากกิเลส แต่องค์พระพุทธเจ้ายังอยู่กับพวกท่านทุกคน ฟังตอนนี้แล้วก็ฟังของคำพระพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระทศพล ที่ทรงตรัสกับพระอานนท์เมื่อวันนิพพานว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอจะมาสนใจเขา ในขันธ์ห้าของตถาคตเพื่ออะไร พระธรรมวินัยที่เราสอนไว้นั่นแหละเมื่อเวลานี้เรานิพพานแล้วจะเป็นศาสดาสอนเธอ เห็นไหม พระพุทธเจ้าในที่นี้พระพุทธเจ้าบอกแล้วนี่คำสอนของเราที่สอนเธอไว้ทั้งหมดนั่นแหละจะเป็นครูสอนเธอ นี่เราจะคบสัตบุรุษเราก็คบตรงพระพุทธเจ้าคือคำสอนของพระองค์ นี่พระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ขันธ์ห้า ถ้าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ขันธ์ห้ามาคลอดจากพระครรภ์พระมารดาก็เป็นพระพุทธเจ้าเลยสิ ไม่ต้องมาแสวงหาโมกขธรรมเพื่อประโยชน์อะไร เอาเราก็คบพระพุทธเจ้าตรงรู้จักแล้วนี่ ข้อที่สองธรรมสวนะฟังคำสอนของท่านโดยเคารพ คำสอนของท่านก็ในพระไตรปิฎกนะถมเถไปอ่านให้มันเข้าใจ เวลาอ่านพระไตรปิฎกก็อ่านด้วยความเคารพ ฟังเสียงพระผู้ธรรมะฟังด้วยความเคารพตั้งใจฟัง สามโยมนโยนิโสมนสิการ เมื่อขณะที่ฟังโดยเคารพต้องติตรองให้รู้จักสิ่งที่ดีหรือชั่วโดยบายที่ชอบ อย่าสักแต่ว่าฟัง คืออย่าใช้หูมันหูกระทะ หูกระทะมันฟังแล้วมันไม่รู้เรื่องเราฟังแล้วเราต้องใคร่ครวญ ว่าที่ท่านพูดมาอย่างนั้นมีความหมายยังไง สมมติว่าถ้าจะฟังคำอย่างตามที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ ว่าเราต้องคบพระพุทธเจ้าเวลานี้พระพุทธเจ้าอยู่กับเรา ถ้าฟังแค่นี้เชื่อไปเลยแล้วก็เสร็จ ต้องฟังและใคร่ครวญว่าเขาลงท้ายว่ายังไง ลงท้ายว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะเป็นครูสอนเธอ ในเมื่อเราอยู่กับพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้อาศัยขันธ์ห้าเราอาศัยคำสอน เมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วคำสอนยังอยู่ก็ใช้คำสอนนั่นแหละมาสอนเราอีกที ก็เหมือนกับเราอยู่กับพระพุทธเจ้า นี่ต้องใคร่ครวญแบบนี้ ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วย แต่ระวังอย่าเข้าข้างตัวเกินไปอย่านึกว่าดีถ้านึกว่าดีเมื่อไรจังไรเมื่อนั้น ข้อที่สี่ธรรมานุธรรมปฏิบัติ เมื่อฟังด้วยความเคารพแล้วคบแล้วฟังแล้ว ฟังแล้วใคร่ครวญตามแล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมซึ่งตรองเห็นแล้ว หมายความว่าธรรมข้อใด ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสอนไว้ เวลานี้ท่านนิพพานไปแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายสาวก นำเอาธรรมคำสั่งสอนนั้นมาแนะนำสั่งสอนเรา เราฟังแล้วใคร่ครวญแล้วเอาข้อนี้ดีหนอ ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ สรุปแล้วองค์สมเด็จพระทรงทันให้พิจารณาอริยสัจหรือว่าขันธ์ห้า เมื่อธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะกับจริต คือจิตที่เราชอบ ที่พระองค์จะต้องเทศถึง แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อ ก็เพราะว่าบุคคลผู้รับฟังมีอัธยาศัยมีปัญญามีสัญญาไม่เท่ากัน สมเด็จพระทรงทันจึงต้องเทศเฉพาะบุคคลนั้นๆเราก็เลือกฟังเอา ตอนไหนเราชอบตอนไหนปฏิบัติตอนนั้น ไม่ต้องไปฝืนใจปฏิบัติตามชาวบ้านชาวเมืองเขา เขาชอบตรงโน้นเราชอบตรงนี้เขาชอบแดงเราชอบเขียว เขาแดงไปใช้เราก็เอาเขียวไปใช้มันก็เกิดประโยชน์สำหรับเรา อย่าลืมว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกข้อนำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว เราเป็นอรหันต์ได้ทุกข้อสำหรับวันนี้ มองดูเวลาที่ เข้ามาหมดที่สี่ได้หมดข้อเดียวหรือจุดเดียวก็หมดเวลาเสร็จแล้ว หวังว่าท่านผู้รับฟังทุกท่าน ฟังแล้วคงจะเกิดปัญญาขึ้นมาก ถ้าคำใดในคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคผมพูดผิดไปขออภัยด้วย เพราะว่าผมไม่ใช่สัพพัญญูวิสัย สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังและประพฤติตามทุกท่านสวัสดี